กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
หลายคนถามมาเยอะมากครับว่าไอเกม Project XL เนี่ยมันหาเงินให้ไวหาเงินให้เร็วนะครับผมก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมอธิบายเกี่ยวกับเกมนี้นะครับว่าการหาเงินเกมนี้เนี่ยมันหาเงินยังไงหายังไงให้เร็วๆนะครับผมซึ่งผมได้ทำออกเป็น2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือการฟาร์มครับซึ่งแน่นอนนะครับผมเกมนี้มันอยู่ที่การฟาร์มอยู่แล้วการหาเงินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจุดแรกจุดที่2จุดที่3ต่างๆเนี่ย quest แต่ละ quest มันก็จะได้เงินของมันอยู่แล้วนะครับซึ่งการเร็วหรือว่าเร็วไม่เร็วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพลัง stat นะครับผมแล้วก็ตัวเราว่าตัวเรานะครับผมไหวที่จะไปฟาร์มตรงไหน ถ้าเราไหวตัวนี้ก็ฟาร์มตรงนี้ถ้าเราเก่งขึ้นหน่อยมี stat หน่อยมี mastery ที่เยอะหน่อยก็ไปฟาร์มจุดที่มันเยอะกว่าก็จะได้ EXP ที่มันเยอะกว่าได้เงินที่มันเยอะกว่านะครับผมได้ทั้งเงินได้ทั้ง EXP เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการหาเงินนะครับเอาง่ายคือยิ่งเยอะยิ่งได้เงินเยอะประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีที่2นะครับผมนั่นก็คือการไล่เก็บพวกไหน้ำผึ้งนะครับซึ่งไหน้ำผึ้งเนี่ยมันจะเกิดรอบๆ map เลยครับผมมันจะเกิดทุกๆ30 วิก็ทำการวิ่งรอบ map ไปเรื่อยนะครับผมวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนไปเรื่อยนะครับสำหรับคนที่เบื่อวิธีแรกแบบว่าขี้เกียจฟาร์มแล้วมันเหนื่อยขี้เกียจเบื่อก็ไปทำการวิ่งเก็บของนะครับผมตามพื้นก็ได้นะเพราะว่าในการวิ่งเก็บของหนึ่งรอบเนี่ยมันก็จะได้พวกผลปีศาจถ้าดวงดีก็ได้ผล rare นะครับหรือว่าได้พวก reroll ต่างๆนะครับผมรีเผารี stat รีอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะไปเดินหาได้นะครับผมซึ่งวิธีนี้นะครับผมได้เงินก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเรายิ่งขยันวิ่งก็ยิ่งได้เงินเยอะนะครับผมวิธีนี้แนะนำว่าให้เราเนี่ยมีผลการเคลื่อนที่แบบว่าพวกผลสายฟ้าต่างๆนานาเนี่ยที่มันใช้ดับเคลื่อนที่เนี่ยก็สามารถจะได้เงินเยอะขึ้นนะครับผมสำหรับวิธีนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือเอาง่ายๆอยู่ที่ความขยันของแต่ละคนนะครับยิ่งขยันยิ่งรวยนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย